การรับรู้เชื่อว่าการรับรู้คนมันไม่เท่ากัน
แล้วฝาก Subscribe กระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทนายเวชด้วยนะครับโอเค
บางคนกว่าจะรับรู้ได้ต้องหลายรอบฟังตั้งหลายรอบบางคนฟังรอบเดียวก็รับรู้ ฟังเรื่องหนึ่งกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งอีก ไอ คิว อ่ะ ไอ คิว คนไม่เท่ากัน นอกจาก ไอ คิว แล้วจะมีเรื่องของ อี คิว อีกอารมณ์อีกนะเพราะเรื่องพวกนี้สติปัญญากับอารมณ์เนี่ยมันจะไปคู่กัน บางคน ไอ คิว ฉลาดแต่ อี คิว แย่มาก บางคน อี คิว ดีแต่ ไอ คิว ไม่ได้เรื่องแต่มันฝึกได้ เรื่องของทัศนคติ บางทีเรามีทัศนคติคนนี้ไม่ดี เราก็ไม่อยากรับรู้ มันทำให้มีผลต่อพฤติกรรม มันก็แสดงคนเราพฤติกรรมมันจะออกมาที่สีหน้าท่าทางจิตใต้สำนึกคนมีไม่เท่ากัน ถ้าภาษากฎหมายเขาเรียกวิญญูชน แล้วมีอย่างนะเขาเรียกว่าพฤติกรรมซ่อนเร้น บางคนเนี่ยตัวเองไม่ตรงปก มีพฤติกรรมที่ไม่ตรงปก บุคลิกภายนอกอีกอย่าง แข็งนอกอ่อนใน อ่อนนอกแข็งในเขาเรียกพฤติกรรมที่ไม่ตรงปก ซ่อนเร้น พวกนี้บทจุดหนึ่งอาจจะเป็นคนอะไรซึมเศร้า กดเก็บตัวอะไรเงี้ย มองโลกในแง่ร้าย แต่ฝึกให้การรับรู้คนไง ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูว่ารับรู้ไม่เท่ากัน การรับรู้ที่เห็นแตกต่างกัน ตรงเนี้ยใครมองเป็นอย่างอื่นอ่ะใครก็ตามที่ไม่ชอบบุคคลคนนั้นถ้าเขามาพูดหรือจะจะดูข่าวดูก็ไม่อยากดูไม่ชอบนายกก็ไม่อยากดู เพราะนายกต้องถือแพดแพดมาตลอดการตัดสินใจ decision making คนที่จะขึ้นไปเป็นหัวหน้างานระดับสูงได้ต้องฝึกการตัดสินใจ บางทีหัวหน้างานเขาจะทดสอบให้คุณตัดสินใจเรื่องเล็กๆ บางคนยังตัดสินใจไม่ได้ ต้องเป็นลูกแหง่ถามเพื่อนถามพี่ถามอะไรต่างๆ มันจึงฝึกเป็นตัวเอง เพราะถึงมีเรื่องสำคัญมาตัดสินใจไม่ได้ เพราะปัญหาเฉพาะหน้าบางทีมันไม่สามารถให้คนอื่นมาตัดสินใจแทน มันทำให้เราสูญเสียโอกาสบางอย่างที่เพราะไม่มีการฝึกตัดสินใจหรือแบบเน้นการวิเคราะห์ อันนี้ก็ต้องอาศัยความมีประสบการณ์ละเอียดขึ้นมานิดหนึ่ง บางคนจะตัดสินใจต้องวิเคราะห์ก่อนนะ เหมือนให้ทำ case study ที่ผมให้ฝึกทำ case study เพื่อเป็นการวิเคราะห์ตัวละครถามว่าถ้าเป็นท่านท่านจะคิดอย่างไร เราก็นึกถึงเราถ้าเราอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้น เป็นการฝึกว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นไงนะเราโดนกดดันแบบนั้นนะเราจะตัดสินใจแบบเขาไว้ ถ้าเขาตัดสินใจไม่ถูกเราจะแก้การตัดสินใจแบบอย่างไร เรื่องนี้ก็ต้องฝึกเหมือนกันนะ แล้วผมเชื่อว่าใครที่ทำงานที่จะขึ้นเป็นระดับหัวหน้างานได้ ถ้าคุณไม่ผ่านตรงนี้มาพอไปถึงเป็นใหญ่ลูกน้องเขาขาดความศรัทธาเชื่อถือคุณเลย เพราะการตัดสินใจของคุณเนี่ยไม่ได้เรื่อง เพราะนั้นการตัดสินใจผิดถึงชีวิตเลย หรือเน้นเชิงพฤติกรรม บางทีเราดูสไตล์พฤติกรรมคนที่บอกว่าเออสไตล์นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเราไม่ชอบเลยนะ ไม่มีมั่นใจเลยต้องมีนายกคนที่สองข้างๆคอยป้อนข้อมูลตลอด บางครั้งต้องทันเวลาด้วยนะช้านี่เจ๊งเลยนะบริษัทหรือช้านี่เสียหายเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกไงหรือต้องเหมาะสมกับจริยธรรม บางครั้งมันขัดจริยธรรมประสบความสำเร็จแต่มันขัดจริยธรรมไอการคาสิโนเนี่ยคุณทำมันบอกมีรายได้เฉพาะคนที่จะมาเข้าคาสิโนเก็บค่าสมาชิก แต่ว่าจริยธรรมของคนไทยอ่ะปัจจุบันนี้ก็ไอ้ลักวิ่งชิงปล้นขโมยมันเยอะแยะอยู่แล้วนะถ้าคุณทำขึ้นมาโอ้โหเมืองพุทธน่ะเมืองเราอ่ะเรายังปรับตัวไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ยมันขัดไหมเราก็ต้องมาดูจริยธรรมของประเพณีไทยอ่ะเนี่ยเขากำลังเข้าสภา